สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้สำหรับคนที่รอคอย IT Tip นะครับ ก็คลิปนี้เราจะกลับมาทำ IT Tip อีกครั้งหนึ่ง แต่โจทย์ของเรานะครับ นั่นก็คือว่าการเปิดตัว iPhone สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ มีสิ่งหนึ่งที่สาวก Android บอกว่า ฉันก็อยากจะลองบ้างสักครั้งหนึ่ง นั่นก็คือ Dynamic Island ใน iPhone สิบสี่ Pro นั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถที่จะทำให้มือถือของเรานั้นสามารถใช้ Dynamic Island ได้เหมือนกันกับแอปพลิเคชันภายนอกนะครับ ที่มีชื่อว่าอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปนี้กันครับ พร้อมแล้วรับชมกันได้เลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่กับมือถือ Samsung นะครับ แต่ว่าด้วยความว่าข้างบนนั้นเป็นแบบธรรมดาหลายคนก็บอกว่า เฮ้ย iPhone มันมาแล้วว่าอยากได้ที่มันแตกต่างนะครับ ผมก็ได้โหลดแอปพลิเคชันไว้ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Dynamic Spot นะครับ ซึ่งสามารถหาได้ผ่านทาง Google Play Store นะครับ วิธีการก็คือพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็สามารถที่กด next แล้วกด done นะครับ เราสามารถที่จะเลือกเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือมันจะมีขั้นตอนต่างๆ ก็คือเราก็ต้องทำตามขั้นตอนนี้นะครับ ว่าอ่าเราจะเลือกแอปพลิเคชันไหน เช่นผมฟังเพลงจาก Spotify บ่อยนะครับ ผมก็จะเลือกจากอ่า Spotify นะครับ นี่ แล้วก็อาจจะมีตัวอะไรที่มันชอบเตือนบ่อยๆนะครับ พวก ไลน์ พวก Shopee แอปพลิเคชันต่างๆ อะไรเงี้ย อ่ะ สมมติผมเลือกนี้ แล้วก็เดี๋ยวเลือก ไลน์ นะครับ ไลน์ ไลน์ ตัว L ตัว L ข้างล่าง คือมันจะต้องมีการมาเลือกแบบนี้นะครับ อาจจะดูแบบว่า เอ้ย เสียเวลานิดนึง แต่ว่ามันเป็นการคัดกรองนะครับว่าคุณใช้แอปพลิเคชันไหน หรือคุณจะกด all ทั้งหมดเลยก็ได้ครับ จากข้างบนนี้ นั้นนะครับ มันก็จะมีเรื่องของตัวนี้ครับ ดังนั้นเราก็เลือกเป็น ใช้ชื่อว่า Dynamic Shot นะครับ กดให้มันเป็น Allow แล้วก็ Drawing นะครับ อันนี้ก็ก็คือเลือกไปที่ อันนี้เป็นของตัว Accessibility นะครับ เราก็สามารถที่จะดูได้ แล้วก็เลือกจากตรงนี้นะครับ นี่เท่านี้นะครับ จบนะครับ แล้วก็เราสามารถตั้งค่า pop up ก็คือจะเป็นขนาดแบบไหนก็ได้นะครับ นี่เป็นกว้างยาวอย่างนี้ แล้วก็เลือกแกน x แกน y นะครับ หรือว่าเอาค่าเป็นแบบค่า default ของมันก็ได้นะฮะ อันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าปรับแล้วไม่ถูกใจก็คือปรับเป็นค่า default นะครับ แล้วก็จะมีแกน x แบบนี้นะครับ แล้วก็มี offset แล้วก็มีเรื่องของความกว้างอย่างนี้ได้ด้วย นอกจากนี้นะครับ ก็ยังสามารถที่จะตั้งให้ swipe to clear ก็คือปัดนะครับ เพื่อเคลียร์ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบซื้อ เกี่ยวกับเรื่องของฟีเจอร์เพิ่มเติมนะครับ คือแอปมันดูเหมือนฟรี แต่ที่จริงมันก็มีลูกเล่นบางอย่างที่จะต้องเสียตังค์นะครับอย่างเช่นตัวพวกนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างเช่น ตอนนี้ผมตั้งค่าเสร็จหมดแล้วนะครับ เรามาดูที่ Spotify แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต ต้องหรี่เสียงนะครับ เพราะว่าถ้าไม่หรี่เสียงเดี๋ยวโดนเรื่องลิขสิทธิ์นะครับอ่ะเปิดไปเท่านี้พอ สมมติว่าใครอยากฟังเพลงที่ผมฟังนะฮะอ่ะก็เป็น Robbie Williams เวอร์ชันอัลบั้มล่าสุดเลยนะฮะ นี่พอเปิดปุ๊บ นะครับ นี่คือจะสังเกตไหมครับว่าตัวข้างบนเนี้ยมันจะมีนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะให้คุณดูใกล้ๆดีกว่าเนาะนี่ครับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เราสามารถที่จะเห็นในเรื่องของตัวการแจ้งเตือนเราสามารถแตะเขาปุ๊บเขาเข้าโปรแกรมแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำให้มันดูเหมือนกับ Dynamic Island ของทาง iPhone สิบสี่ Pro และ สิบสี่ Pro Max ได้ประมาณหนึ่งนะฮะ แล้วก็มันก็จะสามารถที่จะใช้เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งค่าพวกเอ่อรับ message ข้อความอะไรต่างๆ อย่างนี้ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่ ก็ถ้าสมมุติใครอยากลองอะไรแปลกๆเนี่ยผมก็ยังแนะนำอยู่นะครับสำหรับตัวของอ่า Dynamic Shot นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ สิ่งที่ผมบอกไปก็คือมันจะมีแค่บางฟีเจอร์ที่ ไม่ได้แจ้งเตือนนะครับ ฉะนั้นก็ไปศึกษากันด้วยว่ามีตรงไหนนะครับ นี่เราสามารถตั้งแบบนี้ได้ หรือถ้าสมมุติว่าไม่เพียงพอ อยากได้อยากได้บางอย่างนะครับ อย่างเช่นการโทรก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับ แต่การโทรนี่เป็นฟีเจอร์พื้นฐานของการแจ้งเตือนอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้นะฮะ เดี๋ยวจะลองตัวอย่างว่าถ้าสมมติว่าเป็นการโทรจริงๆแล้วอ่ะมันจะขึ้นยังไงนะครับ ผมเลือกโซนไปสองอัน แล้วก็สามารถเลือกตัวของแบตเตอรี่ได้ เนี่ยเวลามันแจ้งเตือนจะเตือนแบบนี้นะครับ อย่าลืมว่าพอมันแจ้งเตือนปุ๊บเนี่ยมันจะมีไอคอนขึ้นมานะครับ เราสามารถแตะอย่างนี้ได้ โหบังเอิญจริงๆนะฮะ คือบานาน่าก็เด้งขึ้นมาตรงนี้เลยนะฮะทำให้มันสามารถที่จะรู้ได้ว่า เออเราทำอะไรมันอยู่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สมมุติว่าเรา ต้องการจะชาร์จไฟนะครับมือถือมาดูกันว่ามันจะขึ้นยังไงนะครับ นี่ ขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นเป็นรูปไอคอนตัวแบตเตอรี่แบบนี้เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะ ตั้งค่าให้มันเป็นแบตเตอรี่ on นะครับ ว่ามันขึ้นยังไงได้ด้วยนะครับ เป็นรูปกาแฟ แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีไม่มีนะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องของ Fully Charge นะครับ เช่นเดียวกัน ก็นี่ให้มาให้ดูประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถว่าใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้ผ่านทาง Google Play Store นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ มาสั้นๆ แต่ว่าได้ใจความมากสำหรับ IT Tip ตอนล่าสุดนะครับ ที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรสำหรับคลิปหน้าจะมีgadget และเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook dot com slash bigglive เช่นเคยครับ